กระเทียมรากผักชีในพริกไทยนะครับที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่นี้ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับต้มจับฉ่ายซี่โครงหมูเปื่อยนุ่มนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจั๊บครัวกันเองนะครับ วันนี้ผมมีเมนูต้มจับฉ่ายนะครับ ได้ซี่โครงหมูจากแมคโครมาประมาณ800 กรัมเมื่อวานนี้นะครับ เราจะมาหั่นเป็นชิ้น แบบนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรานำไปล้างทำความสะอาดกันนะครับ เกลือป่นประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ขยำ ล้างเมือกล้างคาวออกนะครับ เปิดน้ำใส่ ล้างประมาณ 3-4 น้ำนะครับ ต่อมาเป็นรากผักชีนะครับ ใช้ประมาณ 5-6 ต้น กระเทียมกลีบใหญ่นะครับ 6-7 กลีบ ถ้ามีกระเทียมไทยก็ใช้กระเทียมไทยได้นะครับ พริกไทยขาว หรือเป็นพริกไทยดำก็ได้นะครับ ใช้ประมาณ1ช้อน โขลกเลยครับ นะครับ ประมาณนี้เป็นอันใช้ได้นะครับ ต่อมานะครับเป็นหัวไชเท้า หั่นลักษณะนี้นะครับ กะหล่ำปีครับ เอาแกนตัวนี้ออก ทิ้งไป ผักกาดขาวครับ ผ่าครึ่ง กวางตุ้งครับ ตัดโคนออก แก่เกิน ผักทั้งหมดที่เห็นเยอะๆนี่นะครับเวลาเราต้มไปแล้วมันจะยุบลงมากเลยนะครับ ผักที่เราหั่นเมื่อสักครู่นี้นะครับให้เรานำไปแช่น้ำประมาณ10 นาทีแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับตั้งกระทะ ใส่น้ำมันไปประมาณ2ช้อนโต๊ะ ประมาณนี้นะครับ กระเทียมรากผักชีเม็ดพริกไทยนะครับที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่นี้ ผัดก่อนครับผัดให้หอมๆก่อน ผัดจนมีกลิ่นหอมเลยนะครับ กระเทียมรากผักชีเม็ดพริกไทยของเราเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะครับ ตามด้วยหมูที่เราล้างทำความสะอาดนะครับ คั่วต่อนะครับให้หนังให้ซี่โครงหมูของเราเริ่มมีตึงๆ ซี่โครงหมูเริ่มสุกได้ประมาณนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทราย1ช้อนนะครับ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะเกลือป่น1ช้อนชา ผงปรุงรส1ช้อนชานะครับ ซอสปรุงรส2ช้อนก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะยังไม่ปรุงรสชาติมากนะครับเพราะว่าเราจะตุ๋น ซี่โครงหมูของเราไปประมาณ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อมาตามด้วยผักเลยครับ ผักที่เราล้างทำความสะอาดไว้นะครับใส่ลงไปเลย เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราจะผัดให้ผักสลบก่อนนะครับเราถึงจะใส่น้ำ หลังจากที่เราผัดไปสักพักหนึ่งนะครับผักของเราเมื่อสักครู่นี้ที่ว่าเยอะๆก็ยุบลงหมดเลย แล้วผัดต่อสักครู่นะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เราเติมน้ำได้เลยนะครับ เติมท่วมผักท่วมหมูเลยนะครับ เราก็จะปิดฝา ตุ๋นด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับประมาณ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งนะครับ เปลี่ยนจากกระทะเป็นหม้อแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำหวานนะครับ เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำหวานประมาณ1ช้อนก่อน ตุ๋นด้วยไฟอ่อนต่อไปอีกประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะครับ เราจะมาดูกันตอนนั้น ครับ1ชั่วโมงครึ่งผ่านไปนะครับซี่โครงหมูของเราก็เริ่มเปื่อยนุ่มนะครับผักของเราก็เริ่มเปื่อยเดี๋ยวขั้นตอนนี้เราจะมาชิมรสชาติดูนะครับขาดเหลืออะไรให้เราเพิ่มเติมได้ตอนนี้เลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับต้มจับฉ่ายซี่โครงหมูเปื่อยนุ่มนะครับหอมน่ารับประทานมากเลยนะครับ รับประทานได้หมดในวันเดียวนะครับยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยนะครับเมนูนี้ต้มจับฉ่ายซี่โครงหมู ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆความอร่อยคลิปใหม่ๆนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในการทำอาหารนะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ